สวัสดีค่ะ บัดนี้มาแกงเห็ดนำยายติ๋วเด้อจ้ะเด้อบัดนี้ อันนี้ข้าวเบื่อลูกสาวก็ตำหลายเนาะใส่พริกใส่หอมเนาะแม่ติ๋วก็จะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งจ้ะ เพราะว่ามันหลาย ใส่น้ำยานางเนาะค่ะเนาะ เด้อ ยายติ๋วก็จะไว้แกงขี้เหล็กจ้ะ แกงขี้เหล็กยายติ๋วก็ยังอยู่ จ้ะ อันนี้แกงผักหวานใส่เห็ดจ้ะ ใส่เนาะ กับพี่ยายติ๋ว จ้ะ นี่ ยายติ๋วก็ติดไฟแล้วเด้อค่ะเด้อ แกงคั่วข้างบ้านเด้อกะหกแน่จ้ะ นี่ยายติ๋วก็จะเอาเครื่องลงเลยจ้ะ มีเห็ด มีฟักทอง มี อันเอียก็ บักอื้อฟักทองบักอื้อแล้วก็บวบจ้ะ ที่แม่ติ๋วซื้อเป็นสูตรเนาะค่ะเนาะ ถ่ายมันเดือดก่อนมังปลาแดกยายติ๋ว ปลาแดกยายติ๋วที่เหลือต้มเนาะค่ะเนาะ <laughs> อ้างอีกก้อนจ้ะไข่มดแดง50 บาท1 ช้อนโต๊ะ <laughs> มาใส่พอสมมุติเอาจ้ะ ต่างกินไม้ซาด ไม้เส้น ของทุกอย่างยายติ๋วนี่ล้างเบิดแล้วเด้อค่ะเด้อ จ้ะ เหลือแต่ปิดฝาหม้อไว้ จ้ะ จ้ะมาเบิ่งว่าเดือดยัง กำลังอุพอดีจ้ะ ต้องคนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าใส่ข้าวเบื่อลงไปแล้วจ้ะ ใส่ข้าวเบื่อแล้ว แล้วก็ยายติ๋วก็จะใส่เกลือ สักยิบหนึ่งจ้ะ นี่นะคะ เกลือลงเลย เฮ็ดกับข้าวขาดเกลือบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วก็จะใส่แม่ใหญ่สู้จักหน่อยจ้ะ1 ช้อนชาค่ะ บ่ใส่หลายค่ะ แกงนี่สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะเด้อ บ่พันว่ากันเด้อแซ่บบ่แซ่บก็ได้ ก็จะใส่ รสดีน้ำจากประมาณช้อนชาหนึ่งจ้ะ เอามา มันเป็นก้อนเนาะยายติ๋วก็สิใส่ลงไปจ้ะ นี่ อย่างหัดไว้ จ้ะ คนเลย ต้องบ่ได้แกงน้ำหลายเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดอเจาะลูกอยากสด แต่ป่านนั้นก็60 บาทแกงนี่ ตีถ้าสมมติถ้าแม่นรวมนะเบ็ดเสร็จแล้วก็สิ200ซะไป160 บาท ทั้งเครื่องแกงเครื่องหยังแล้ว ผักอีตู่ก็มาเอาของบ้านอยู่ในบ้านพี่เด้ ตาแซ่บบ่คะตาแซ่บบ่คะ ยายติ๋วก็จะเอาปลาร้าลงนะคะ น้ำมันจะยังบ่เอาลงจ้ะ จะเอาแต่พวกหัวมัน ลง อันนี้ปลาตัวใหญ่ยายติ๋วจะเอาไว้หมกกินเด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วจะไว้หมกกิน ยายติ๋วตัดเอาหัวมันมาใส่จ้า แล้วก็มีปลาตองปลากายเด้อค่ะเด้อ ใส่ให้มันนัวๆนัวปลาร้านี่แซ่บเด้อจ้ะ นี่ ปลาตองปลากายใส่ไปเลย ผู้ใดก็สิเฮ็ดคือกันนี่แหละเนาะค่ะเนาะ โอ้ โอ้ ต้องคนนำเด้อค่ะ เอาปลาร้าขึ้นมาคนนำเพราะว่าเราใส่ข้าวเบื่อแล้วมันจะติดก้นหม้อ บ่เอาเหนียวปานใดก็ได้เนาะลูกเนาะ
จ้า
เอาเหนียวเพราะมันหอมๆ เพราะมันเข้มข้น
เสร็จแล้วก็แบ่งแล้วก็ตู้เดียวไปแช่ฟรีซไว้ มื้อหน้ากินแล้วค่อยเอามาต้ม
โอ้ยเจ้าอย่าฟ้าวว่าแซ่ฟิตตัวเจ้าสดกินนี่ก็สิเบิดแล้ว มันบ่ได้หลายเด้ออีหล่าเอ้ย
หมายถึงว่าข้าวคั่วไอ้ข้าวเบื่อหั่นแหม
นี่เด้ข่อยเอาใส่นี่ไว้แล้ว
เออใส่ถุง
เอาไปโลด
แช่ฟรีซไว้เวลาอยาก งยังค่อยเอามา
เออ
บ่ได้หมายถึงแกง
บ่ <laughs> นึกว่าสิแกง แต่ก่อนนี่แม่ติ๋วนี่แกงหน่อไม้ต้องเต็มหม้อนี่เด้อจ้ะถ้าบ่เต็มหม้อนี่บ่พอกินจ้ะ แจกแม่ติ๋วจะแจกตั้งแต่ปากซอยจนฮอดท้ายซอยจ้ะแกงหน่อไม้ย่อเนาะ
เอายังก่อน
เด้อ ท่านจะ
น้ำแข็งเด้อขนาดลงมือละ3-4 ถุงได้กลางห่อน
บ่มันขายดีเด้อค่ะมันละลาย <laughs>
ละลายหลายกว่า
เออ
ตอนแรกก็เขาก็บ่มาลง
หอมหอมจ้ะพี่น้อง ป๊าดอีหยังคือจะมาเป๊ะแท้ค่ะ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวยายติ๋วเอาผักหวานมาลงก่อนเด้อผักหวานกับไอ้ไข่มดแดงจะลงพร้อมกันจ้ะ นี่จ้ะบักบวบก็สุกแล้วบักอื้อก็สุกแล้วเนาะค่ะก็สุกแล้วเห็ดก็สุกแล้วจ้ะ ผักหวานลงเลยนะคะผักหวานนี่ยายบ่เฮ็ดเป็นยอดเด้อ ยายติ๋วเด็ดเอาให้มันกินง่ายๆจ้ะ คือให้ลูกได้กินง่ายๆบ่ต้องมาคาคอเนาะค่ะเนาะ เออ พ่อแม่แม่ติ๋วก็พาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เออเพิ่นเฮ็ดให้กินก็ได้เพิ่นเด็ดเพิ่นย้านแต่ลูกคาคอ จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่น้อบัดนี้เนาะพี่น้องหอมบ่น้อหุยๆขึ้นดังบ่น้อ ไอ้ชะอมนี่จะใส่บัดกินเด้อไผมันเด้อจะเด็ดใส่ถ้วยแล้วก็จะตักร้อนๆใส่เลยจ้ะเพราะว่า แม่น้องพาว10 ขวบแล้วยังผิดอยู่จ้าชะอมน่ะเออ จ้ะ ต่อไปก็ไข่มดแดงนะคะไข่มดแดง50 บาท <laughs> เอาลงผสมหมดลูกว่าเห็นแม่อยากว่าซั่นโอ้ยแต่ข่อยก้อยแต่ละเทื่อก็ยังหลายกว่านี้จ้ะเป็นตาแซ่บบ่คะไข่มดแดงลงแล้วเด้อ ไข่มดแดงลงแล้ว เออ ตาแซ่บบ่น้อบ่แม่นแกงหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ แกงเห็ดจ้าใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดง จ้า เป็นตาแซ่บบ่เดี๋ยวเหลือเอาอีตู้ลงแล้วก็คือเสร็จสรรพจ้ะ นี่ เฮ็ดน้ำเอาเจาะแกงหน่อยๆ เออเป็นตาแซ่บนำบ่คะ น้ำปลาร้านี่เมียนไว้ก่อน ปึ๊บ บ่นัวเฮาก็ใส่ก้างมันนี่ลงได้จ้ะ นี่ใส่ก้างมันนี่ น้ำในก้างมันนี่ก็เอาลงได้จ้ะ นี่ก้างมันยังอยู่ อ่ะมาซีมังดูลูก เอาหยังใส่อีกบ่ โอ้ยบักอือก็เป็นตาแซ่บไรจ้ะสุกพอดี อ่ะให้ลูกสาวซีมก่อนเด้อ แม่เป็นคนแกงแต่แม่ซีมบ่ได้ แม่นี่ไมแต่ได้กินโลดจ้ะ
โอเค
พอดีเนาะเอาไปอีตู้ลงบัดนี้
โอ้ยแซ่บ
เด้แซ่บประสันแต่แม่เฮ็ดหยังมันแซ่บโลดอ่ะผักอีตูอยากซ้ำเลยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแม่ติ๋วซื้อมาแต่เมื่อวานนี่มาไว้เฮ็ดแกงอ่อมขายหั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดขายแม่ติ๋วบ่เฮ็ดเด้อเฮ็ดให้ลูกกินเฮ็ดของขายนี่ให้ลูกอีตูลงแล้วก็ปิดหม้อคนๆแล้วก็ปิดหม้อเลยเด้อค่ะเด้อ แต่แซ่บบ่คะหอมบ่คะ หอมบ่หอมบ่แกงไข่มดแดงใส่เห็ดใส่เห็ดขอนขาว จ้ะเห็ดขอนขาวอย่างเดียว นะคะ แม่ติ๋วก็ขอจบคลิปนะขอเนาะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจมาแกง เห็ดซอยแม่ติ๋วจ้า บ๊ายบายจ้า love love ทุกคนนะคะ